กลับมาเจอกันกับน้องครีมอีกแล้ว ตอนนี้นะคะเรายังไม่ถึงบ้านแต่ว่า พ่อเรานะคะจอดรถแล้วมาสั่งผัดไทยกับหอยทอดไว้ ก็ รอ โอ้ยย้อนแสง ไม่รู้ในกล้องเห็นหน้าดิฉันหรือเปล่าคือมันย้อนแสงอ่ะ มันย้อนแสง นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูผัดไทยกับหอยทอด นี่คือหอยทอดที่ใส่กล่องเรียบร้อยนะคะ และนั่นคือผัดไทยที่ยัง คงทำไม่เสร็จ เห็นไหม เห็นไม่พอแล้วนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันตอนที่รับจ็อบเสร็จแล้วขึ้นไปบนรถกันเลยนะ โอเคกลับมากันต่อ ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นรถแล้ว พ่อเปิดรถ
เดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งดึง
เปิดแล้วลืมหมด ขึ้นมาบนรถแล้ว อันนี้คือพักที่สองนะ ที่ฉันมาอัดเนี่ย กลับบ้านไปนะแล้วฝากคนข้างบ้านซื้อปลาไว้ ไม่รู้ว่านี้เขามาขายหรือเปล่า อุ้ย โอเค สักครู่นะ โอเคเดี๋ยวกลับไปเจอกันในคลิปที่3ที่ไม่สองนี้ ประมาณอาจจะประมาณ3 นาทีก็ได้มั้งเนาะ3 นาที3 นาที3 นาที โอเคแค่นี้นะ บาย จะบอกว่า เราจะถ้าเกิดเราได้ปลามาเราจะทำแบบ แบบนึ่งอย่างเดียวอะแบบบ้าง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  นะ ถ้าเกิดได้นะเราจะมาลุ้นกันว่าได้ไข่กี่ตัว แค่นี้นะแค่นี้แหละบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกันนะ